ฮ่า ฮ่า ช่วงนี้นอนไม่ค่อยพอเลยแฮะ หลังจากนั้นมาเบื่อเซ็งกับฝันร้ายเลยแฮะ พี่มิสกา อ่ะคานะจังนี่นา สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้มากับเพื่อนหรอ อืม กำลังจะไป Learning Course เพื่อเรียนน่ะ เอ๊ะ เก่งจังเลยนะ พี่สาวเองก็เดินไปที่โรงจอดรถบัสกับหนูไหม เอ๊ะ ไม่รู้ทางอย่างนั้นหรอ เปล่าค่ะ เป็นทางที่แคบจะไม่มีคนเดินผ่านอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่ค่ะ ถ้างั้นฉันไม่ไปด้วยก็คงจะ ก็เห็นอยู่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะงั้นมากับหนูนะ ออกเดินทาง เออ อ้าว จะว่าไปแล้ว ตอนเทศกาลไดฮัสเซหนูเห็นพี่สาวในทีวีด้วยนะ เอ๊ะ อ๋อ ถ่ายทอดสดสินะ อย่างวิ่งสามขาไม่ก็วิ่งยืมของเห็นได้ที่หนึ่งด้วยล่ะ ก็นะ ตัวเองก็มั่นใจว่าวิ่งเร็วอยู่ ต่อให้วิ่งเร็วก็ไม่ได้หมายความว่าจะเข้าสังคมได้หรอกนะ ปะแบบนั้นอาจจะใช่ก็ได้แต่ว่า ไม่ว่าจะทำอะไรกำลังกายก็ถือว่าสำคัญนะ หัวพี่มีข้อต่อมีแต่กล้ามเนื้อนี่เนาะ คือว่านะคะนะจังไม่สเปะสปะใส่คนอื่นจะดีกว่า อ้าว คุณคนขายการ์ดหายไปแล้วล่ะ ที่นี่ที่เทรนเดอร์นั้นอยู่ พี่สาวน่ารู้จักอินเดียป๊อกเกอร์หรือเปล่าคะ เอ๊ะ ตรงนั้นมีคนขายการ์ดด้วยนะ ต่อให้มีเยอะก็เถอะ แต่ว่าอันที่ดีที่สุดเห็นเขาบอกว่าอัพบัตเตอร์น่ะ ที่ทำให้ความฝันหน้าอกนั่นน่ะใหญ่ขึ้นมาได้ล่ะ แต่ว่ามันจะมีคนซื้อของแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะ ถ้าหากว่ามีแล้วก็ ก็ต้องคิดว่าตัวเองเป็นไอ้ทื่อที่สัดส่วนสู้คนอื่นเขาไม่ได้เลยสินะ นิสัยเองก็ต้องฉุนเฉียวแล้วก็ขี้โมโหด้วย แถมยังประจบผู้ชายด้วยของฉูดฉาด รอเดี๋ยวก่อน เธอเล่นให้เด็กผู้หญิงพูดแบบนี้คิดอะไรอยู่ยะยายโชคุโฮ อ้าว ความแตกซะแล้ว ฮะ เอ๊ะ อยู่ที่โรงจอดรถบัสแล้ว อ้าวพี่มิโคโตะนี่ รู้สึกตัวได้ไม่เร็วเลยนะคะเนี่ย ใครเขาก็มองออกเลยอะทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันเหรอ เรื่องนั้นไม่มีทางอยู่แล้วล่ะ อย่าเอากล้ามเนื้อเข้าหัวนะจ๊ะ แล้วพยายามตั้งใจเรียนเข้ารา หัวกล้ามเนื้อ ไว้เจอกันนะ แล้วที่ทำเป็นอ้อมค้อมขนาดนี้มีเรื่องอะไรล่ะ แล้วก็ทำไมถึงรู้เรื่องการ์ดนั้นได้อะ มีเรื่องที่อยากจะสืบดูหน่อยนะคะ แล้วก็อ่านความทรงจำเทนเดอร์นั่นแหละนะ แต่ว่า <laughs> ที่ทำหน้าที่สุดชีวิตเพื่อแย่งการ์ดมาเนี่ย ไม่เห็นจะเปลี่ยนแปลงเลยนี่เนาะ หรือว่าเป็นเพราะว่าหน้าอกมันทรงพลังเกินไปเลยทำให้อินเดียโป๊กเกอร์ไม่ได้ผลกันละนะ เดี๋ยวขู่ว่าไอ้กล้ามเนื้อไร้ประโยชน์แบบนี้มันอะไรอะ คุณมิสกะมีอะไรมาโดนใจคะเนี่ย เอ๊ะแล้วก็ช่วยอย่าจู่โจมคนอื่นแล้วก็ทำหน้าสิ้นหวังแบบนั้นคนเดียวได้ไหมคะเนี่ย